You are listening to Mahidol Channel Podcast. Listen for a better life. ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า และนี่คือรายการพอดแคสต์ของช่อง Mahidol Channel โดยมหาวิทยาลัยมหิดล เพราะเป้าหมายของเราทุกคนคือการมีชีวิตที่ดี มาพัฒนาตัวเราให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกับรายการ Well-Being สุขภาพดี ชีวิตดี สร้างได้ กับผมอาจารย์เต้ระพีบุญเปลื้อง จากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล สวัสดีครับ ผมอาจารย์เต้ระพีบุญเปลื้อง จากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล กับ Well-Being สุขภาพดี ชีวิตดี สร้างได้ครับ ในช่วงนี้ครับหลายๆคนอาจจะเครียดกันอยู่ อาจจะเป็นการเครียดจากเรื่องงาน อาจจะเป็นการเครียดจากเรื่องสุขภาพ ความเครียดเนี่ยครับเป็นสาเหตุหลักอันหนึ่งของการนอนไม่หลับ มีคนในประเทศนี้ครับหลายคนมากที่มีอาการนอนไม่หลับ และ shortcut หรือทางลัดอันหนึ่งที่หลายๆคนเลือกใช้ก็คือการใช้ยานอนหลับเป็นทางออกในการแก้ไขปัญหานั้น วันนี้ครับเราจะมาดูกันว่าผลข้างเคียงมันมีอะไรกันอยู่บ้าง และเราจะใช้มันอย่างไรให้ถูกวิธี มีอาจารย์บอลครับมาอยู่กับเราครับ รองศาสตราจารย์เภสัชกรธนรัตน์สวนเสน่ห์อาจารย์ประจำภาควิชาเภสัชกรรม คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลอยู่กับเราครับสวัสดีครับอาจารย์บอลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์เต้ครับ
วันนี้ครับเราได้คนที่รู้เรื่องยามาคุยกับเราเลย
ครับ
อันดับแรกเลยถ้าเราจะพูดถึงการนอนไม่หลับ ก็คงจะต้องพูดถึงสาเหตุของมันก่อน
อือฮึ
ว่าสาเหตุของการนอนไม่หลับเนี่ยมันมีอะไรกันอยู่บ้าง นอกจากความเครียดแล้ว
ครับ ก็เวลาเราพูดถึงคำว่านอนไม่หลับเนี่ยจริงๆผมต้องถามอาจารย์เต้กลับก่อนว่าอาจารย์เต้เคยนอนไม่หลับไหมครับ
ครับ ประจำครับอาจารย์
ประจำ <laughs> อาจารย์มีอาการยังไงบ้างครับ
ก็คือนอนไม่หลับครับอาจารย์ก็คือ
อ่าเข้านอนไม่ได้
พอ เข้านอนแล้วแล้วก็พลิกซ้ายก็แล้ว
ครับ
พลิกขวาก็แล้วมองเพดานก็แล้ว
ครับ
มันก็ยังนอนไม่ได้
อืม อ่าอันนี้เป็นสิ่งที่จริงๆแล้วผมว่าพวกเราทุกคนที่นั่งฟังอยู่ เป็นอาการเดียวกันเวลาเราพูดถึงคำว่านอนไม่หลับ
ครับ
ก็คือเข้านอนแล้วหัวถึงหมอนแต่นอนไม่ได้
อืม
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับเวลาที่เราประเมินหรือว่าเวลาเราดูคนไข้ที่มีอาการนอนไม่หลับเนี่ยครับนอกจากอาการเรื่องการเข้านอนที่นอนไม่ได้แล้ว
อืม
อ่ายังมีอีกสองกลุ่มอาการครับที่เราถือว่าเป็นเรื่องนอนไม่หลับเหมือนกันแต่ว่าบางทีเนี่ย อ่าเรียกว่าเราอาจจะไม่ได้นึกถึงมันนะครับอันแรกเลยก็คือนอนแล้วแต่มีตื่นกลางคืนอ่าเช่นนอนไปสี่ทุ่มห้าทุ่มสักตีสองตีสามตื่นใหม่แต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็เข้าไปนอนแล้วต่อได้
อืม
แต่บางคนก็นอนแล้วไม่ได้ละอันนี้ก็จะเริ่มเป็นปัญหานะครับ
อืม อือฮึ
อีกแบบหนึ่งครับที่พวกเรามักจะลืมกันก็คือเรานอนได้ดีมากบางทีเรานอนกันนับชั่วโมงครับแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงแต่กลายเป็นว่าตื่นเช้ามาโอ้
เป๊ะ
ไม่ไหวยังง่วงอยู่เลยอ่ะ อ่าหรือแบบบางทีนั่งนั่งทำงานอยู่มีหาวต้องขอแอบไปงีบกลางวันน่ะเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเวลาอันดับแรกก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องของทางออกในเรื่องการนอนไม่หลับ
ครับ
เราต้องเข้าใจกันว่าการนอนไม่หลับเรามีสามรูปแบบ
อืม
นะหนึ่งเข้านอนแล้วนอนไม่ได้
อืม
สองนอนได้แต่กลายเป็นตื่นกลางทางสามก็คือนอนเต็มที่เลยแต่ว่าตื่นมาแล้วไม่สดชื่น
มีใครที่เป็นทั้งสามอาการไหมครับ
อืม
ผมคนหนึ่งแหละครับ
เอาเป็นครบเลยเหรอครับอาจารย์โอ้โห
<laughs> เป็นครบเลยครับแล้วแต่วันเลยครับ
อ่าครับแต่ทีนี้โดยทั่วไปเนี่ยครับเราสังเกตไหมครับเวลาเราพูดถึงคำว่านอนไม่หลับเนี่ยเราจะมีเอ่อเรียกว่าคำอยู่สองคำที่เรามักจะพูดถึงกันคือหนึ่งคือนอนไม่หลับ
อืม
กับสองคือโรคนอนไม่หลับ
อ๋อ มันมีที่แบบนอนไม่หลับเฉยๆกับอันที่เป็นโรคเลยอ๋อ
อ่า ใช่เป็นอาการครับกับอีกอันหนึ่งคือเป็นโรคนะโดยทั่วไปเนี่ยครับเราจะถือว่าการเกิดอาการนอนไม่หลับเนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนมีโอกาสเจอได้แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงคำว่าโรคปั๊บเนี่ยแปลว่าเราจะต้องมีอาการนอนไม่หลับเป็นมากและเป็นติดต่อกันจนกระทั่งมันรบกวนการดำรงชีวิตหรือการทำงานแล้ว
อืม ครับ
ถ้าตรงนั้นเนี่ยถือเป็นโรคเพราะฉะนั้นประเด็นแรกก่อนที่เราจะพูดคุยกันลึกลงไปในมุมของรายละเอียดเรื่องยาเนี่ยครับ
อืมฮึ
ท่านผู้ฟังต้องเข้าใจในประเด็นนี้ก่อนว่าเรากำลังจะดูแลตัวเองในมุมของอาการ
อืม
นอนไม่หลับหรือเรากำลังดูแลตัวเองในมุมของโรควันนี้เนี่ยข้อเนื้อหาที่เราสองคนจะคุยกันผมว่าคงจะเป็นประเด็นที่เราพยายามจะมองกว้างๆ
ครับใช่
ก็คือดูที่เรื่องอาการเป็นหลักซึ่งผมว่าทุกคนมีโอกาสเป็นไปได้กลับมาประเด็นที่เมื่อกี้อาจารย์เต้ถามทิ้งไว้ครับว่าปกติแล้วเนี่ยนอนไม่หลับเราเกิดจากอะไรได้บ้าง
ครับ ใช่
นะครับถ้าเกิดเราคิดแบบง่ายๆครับในช่วงจังหวะการนอนเนี่ยคือช่วงจังหวะที่เราต้องการให้ร่างกายพักผ่อนเพราะฉะนั้นสมองเราซึ่งเป็นตัวควบคุมในเรื่องของวงจรการนอนหลับเนี่ยครับก็จะพยายามทำให้สมองเราลดการทำงานทุกอย่างลง
อืม
เราถึงจะหลับได้สาเหตุการนอนไม่หลับเนี่ยครับถ้าแบ่งง่ายๆก็มีอยู่แค่สองสาเหตุสาเหตุที่หนึ่งก็คือกลายเป็นว่าช่วงตอนนอนสมองเราหรือร่างกายเราไปพยายามกระตุ้นมัน
อืม
เช่นมีเรื่องกังวลเช่นรู้สึกว่ากลัวหรือหวาดระแวงอะไรบางอย่างหรือแบบมีอะไรที่เป็นสิ่งเร้าตลอดเวลาเช่นเปิดเพลงบางคนเนี่ยจะเข้าใจว่าเปิดเพลงแล้วเนี่ยทำให้เราหลับดีขึ้น
<chuckles> อ่ะเพลงเบาๆคลอๆไป
อ่าแต่ต้องไม่ลืมว่าการมีเพลงเนี่ยการที่หูเราได้ยินเสียงเนี่ยครับมันเป็นการกระตุ้นสมองไปด้วย
อ๋อเหรอฮะ
เพราะฉะนั้นในบางคนที่ไวมากๆก็อาจจะนอนไม่หลับเพราะด้วยสาเหตุค่อยเรียกว่าใกล้ตัวขนาดนี้นะครับหรือบางทีบางคนใช้วิธีคือเปิดไฟไฟหัวเตียงหรี่ไว้เล็กๆอ่าแต่ว่ามันก็คือสามารถกระตุ้นเราได้เหมือนกันนะครับ
อืม อ๋อ อืมฮึ
แต่ทั้งนี้ต้องเรียนนะครับว่าสาเหตุการกระตุ้นเนี่ยต้องเรียกว่าของใครของมัน
อ๋อแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันบางคนไวไม่เหมือนกันเช่นอย่างนี้เมื่อกี้แต่เต้ยกตัวอย่างเนี้ยเปิดเพลงไว้เราหลับอ่ะแต่ถ้าเกิดมีคนอื่นมานอนกับเราด้วยเขาอาจจะไม่หลับก็ได้
อืม อืมฮึ อ่ะใช่
นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับสาเหตุที่สองครับก็คือตัวการนอนเนี่ยสมองไม่สามารถจะเข้าสู่วงจรการนอนได้อาจจะมีโรคบางอย่างมีสภาวะบางอย่างที่ทำให้สมองทำงานในลักษณะการเปลี่ยนจาก การตื่นเป็นการนอนที่ไม่สมดุล
อือฮึ
หรือผิดปกติไป
อือฮึ
ก็เลยทำให้เกิดความบกพร่องเหล่านี้เกิดขึ้น
ครับ
นะครับ
มีสองสาเหตุใหญ่ๆหนึ่งก็คือสมองถูกกระตุ้น
ใช่ครับ ใช่
มันจึงพักผ่อนไม่ได้
ถูกต้อง
กับอีกอันหนึ่งก็คือไม่สามารถจะเข้าสู่วงจรการนอนได้อย่างสมบูรณ์
ครับ
ฟังดูการที่สมองถูกกระตุ้นเนี่ย มันฟังดูเป็นปัจจัยที่อยู่ภายนอก
ส่วนใหญ่เป็นส่วนใหญ่
ในขณะที่ กลไกของการนอนที่มันไม่สมบูรณ์อาจจะเป็นเพราะว่าเหตุผลจากข้างในหรือเปล่าครับ
ครับ ใช่ครับอาจารย์ถูกต้องเลยครับ
ครับ
ก็คือเป็นสองส่วนหลักๆนะครับ
แล้วเมื่อไหร่เราถึงจะได้รับการจ่ายยานอนหลับล่ะครับ
ยานอนหลับเนี่ยครับคืออย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นจะเห็นว่าจริงๆเราไม่มีพูดถึงยาเลยนะอาจารย์
อือฮึ
ยานอนหลับเนี่ยชื่อกลุ่มก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นยานอนหลับ แปลว่ายาตัวนี้เราใช้เพื่อวัตถุประสงค์คือทำให้นอนหลับ
<chuckles> ใช่ ใช่
ซึ่งการให้ทำให้นอนหลับก็มีหลายแบบอย่างที่เมื่อกี้เราคุยตั้งแต่ต้นนะครับ กินปั๊บทำให้หลับ
อืม
ผัวถึงหมอนแล้วหลับได้ หรือกินเพื่อรักทำให้เรานอนตลอดทั้งคืนได้
อืม
หรือกินเพื่อทำให้คุณภาพการนอนเราดีขึ้น ตื่นมาจะได้สดชื่นนะยาแต่ละตัวออกฤทธิ์ไม่เหมือนกัน
อืม อ๋อ
แต่เวลาเราพูดถึงยานอนหลับเนี่ยครับ ยานอนหลับส่วนใหญ่ที่คุณหมอจะแนะนำให้ใช้เนี่ยจะเป็นยาที่ใช้เพื่อเหมือนกับเป็นการบรรเทาอาการในระยะเวลาสั้นๆ
ครับ
เพื่อเหมือนกับลดความทรมานให้พวกเรา เพราะว่าแน่นอนเวลาเราเดินเข้าไปพบคุณหมอ แล้วไปบอกหมอคะ ฉันนอนไม่หลับมาสามคืนแล้ว
อืม
เรียกว่าทำงานไม่ได้แล้วเพราะเหนื่อยมากร่างกายไม่ได้พักผ่อนเลยพอเป็นอย่างนั้นฮะคุณหมอก็จะสั่งยาให้ก่อน
อืม
อ่าถ้างั้นเอายาไปกินนะ อาจจะสักอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์
อืม
ยาที่ให้ไปวัตถุประสงค์คือไปให้หลับ พอหลับเสร็จแล้วพอเริ่มดีขึ้นอ่าทีนี้เราก็เริ่มต้องกลับมามองหาว่าสาเหตุที่ทำให้เรานอนไม่หลับ
อ๋อ
คืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยครับยานอนหลับที่เราพูดถึงกันอยู่เนี่ยครับในทางการแพทย์เนี่ยเราจะใช้เป็นตัวเชื่อมหรือเป็นตัวทางผ่าน
อืม
เพื่อทำให้ตัวคนไข้ที่มีอาการนอนไม่หลับเนี่ยสามารถที่จะปรับหรือพยายามมองหาสาเหตุให้ได้ ว่าเขามีสาเหตุอะไร ในการที่ทำให้เขานอนไม่หลับ
อืม
แล้วยาเป็นตัวที่ช่วยระหว่างทาง ลดความทรมาน ลดความเอ่อเรียกว่าเอ่ออาการที่มันรุนแรงต่างๆ แล้วก็พอหลังจากเขาหาได้เขาแก้ไขได้ ยานอนหลับก็อาจจะไม่จำเป็น
ยานอนหลับไม่ใช่สิ่งที่จะแก้ไขปัญหาได้แบบครอบจักรวาล จริงๆมันแค่เป็นตัวช่วยเพื่อเราสามารถที่จะหาสาเหตุที่แท้จริงได้
ครับ ใช่ครับถูกต้อง
เมื่อสักครู่อาจารย์บอลพูดถึงว่ายานอนหลับมันมีอยู่ด้วยกันหลายประเภท
อืม
มีทำให้เรานอนได้
ครับ
ทำให้เรานอนยาว มันมีกลุ่มชื่อของมันยังไงไหมครับ
อืม ครับ ผมแบ่งให้ดูง่ายๆนะครับยานอนหลับกลุ่มที่พวกเรามักจะคุ้นเคยกันนะครับ
ครับ
ก็คือกลุ่มนี้เนี่ยชื่อกลุ่มยาวๆ เราจะเรียกว่าเบนโซไดอะซีปีน
อืม
นะแต่ว่าชื่อสั้นๆ บางทีเราก็จะยินคำว่า benzo benzo ซึ่งยากลุ่มนี้เป็นยากลุ่มนอนหลับที่ผมเข้าใจว่าเวลาเราพูดถึงคำว่ายานอนหลับนะประชาชนทั่วไปเนี่ยหรือผู้ฟังทุกท่านเนี่ยครับอาจจะพูดถึงยากลุ่มนี้ประมาณ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะเพราะเป็นยากลุ่มที่ต้องต้องเรียกว่าถูกใช้บ่อยมาก
<chuckles>
ยากลุ่มที่สองครับก็คือเป็นยากลุ่มประเภทที่ออกฤทธิ์เหมือนกับฮอร์โมนตัวหนึ่งในสมอง
อืม
ซึ่งถ้าเมื่อกี้เราจำได้เราพูดถึงกระบวนการเปลี่ยนวงจรการทำงานของสมองที่เกิดจากการตื่น
อือฮึ
มาเป็นวงจรการนอน
ครับ
สวิตช์ไฟที่เราพูดถึงเมื่อกี้ครับ
อือฮึ
มันคือหน้าที่ของฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเมลาโทนิน
อืม เมลาโทนินอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลียนแบบมันนะมียาบางตัวที่ออกฤทธิ์เหมือนเมลาโทนินเลยเวลาเรารับประทานเข้าไปก็จะไปกดสวิตช์เปลี่ยนโหมดให้สมองเรา
อืม อืม อืม
นะครับอันนั้นคือกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามก็คือเป็นยาที่ใช้รักษาโรคอื่นๆแต่มีฤทธิ์ง่วงนะเช่นยาแก้แพ้ลดน้ำมูกเวลาเราเป็นหวัด
ครับ อ๋อ
นะครับยาแก้เมารถ
ครับ
อ่าหรือว่าอาจจะเป็นพวกยาแก้อาเจียนพวกนี้เนี่ยบางทีในทางการแพทย์เราก็จะมีการหยิบมาใช้
อืม
นะแต่ถามว่าใช้เพื่ออะไรเราใช้เพื่อต้องการฤทธิ์ง่วงของยาบรรเทาอาการให้คนไข้ไปก่อน
ครับ ยาเหล่าเนี้ยครับ
ครับ
เดินไปร้านขายยาแล้วบอกว่าต้องการยาในกลุ่มที่ทำให้หลับ อย่างเงี้ย ทำได้ไหมครับ?
ถ้าเป็นยาสองกลุ่มหลัง
คือ เมลาโทนิน
คือเมลาโทนินที่เป็นยา
ครับ
นะครับกับยาที่เป็นโรคอื่นๆแต่มีฤทธิ์ง่วงอันนี้เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เภสัชกรที่ร้านยาสามารถที่จะพิจารณาเลือกให้กับผู้ป่วยแต่ละรายได้ด้วยตัวเภสัชเองแต่ถ้าเกิดเป็นยากลุ่มแรกก็คือเป็นยากลุ่มเบนโซเนี่ย
อืม ครับ
อันนี้เป็นยาที่ถ้าทางกฎหมายเนี่ยเราจัดว่าเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทนั่นแปลว่าเวลากินเข้าไปเนี่ย
ครับ ครับ
มันออกฤทธิ์กับสมองเราเต็มๆเลย
โอ
นะแล้วทำให้เราอาจจะเกิดอาการทางจิตบางอย่างได้ถ้าใช้ไม่ถูกต้องนะครับ
้ ครับ อือฮึ
ยากลุ่มนี้เนี่ยถ้าทางการแพทย์เราจะต้องใช้ใบสั่งแพทย์ท่านผู้ฟังจะต้องได้ยากลุ่มนี้จากแพทย์เท่านั้น
อืม
อาจจะเป็นจากโรงพยาบาลจากคลินิก
อืม
นะครับถ้าจะเป็นที่ร้านยาต้องมีใบสั่งยาจากแพทย์มายื่นเภสัชกรไม่สามารถจ่ายยาตัวกลุ่มนี้ให้กับพวกท่านโดยที่ไม่มีใบสั่งยาได้
เวลาที่เราพูดถึงความเครียดว่าเป็นสาเหตุอันหนึ่งของการนอนไม่หลับ ผมก็เคยได้ยินว่ามันมียากลุ่มหนึ่งที่มันไม่ใช่ยานอนหลับ แต่เป็น เขาเรียกเป็นยาคลายเครียด อย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
ยาคลายเครียดเนี่ยมันเหมือนกับยานอนหลับไหมครับ?
จริงๆแล้วเนี่ยคำว่ายาคลายเครียดก็คือยากลุ่มเบนโซนั่นแหละครับ
อ้าว เหรอครับ
ใช่เป็น
อ๋อมันมันไม่ได้ทำให้แค่นอนหลับเฉย
ใช่ยากลุ่มเบนโซเวลารับประทานเข้าไปเนี่ยครับในการรักษาหนึ่งคือนอนไม่หลับ
ๆ อืม
สองคือเรื่องของคลายวิตกกังวล
ครับ
หรือรักษาโรคเครียดนั่นเองนะครับได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์เต้มถามถึงว่ายาคลายเครียดคืออะไร
อืม อืม
ก็คือยากลุ่มนี้แหละครับเพียงแต่ว่าเวลาที่คุณหมอจะสั่งใช้ยาเนี่ยก็ขึ้นกับว่าคุณหมอต้องการอะไรเป็นหลักเช่น
อ๋อ เหรอครับ อือฮึ
ถ้าอาจารย์เต้มาบอกว่าอาจารย์เต้เครียดมาก
อืม
หมอสั่งยาตัวนี้ให้
ครับ
ผมก็จะบอกอาจารย์เต้ว่าอาจารย์อันนี้เป็นยาคลายเครียดนะ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดในทางกลับกันอาจารย์มาปรึกษาคุณหมอเรื่องนอนไม่หลับ
อืม
ผมก็จะจ่ายยาให้อาจารย์แล้วผมก็จะบอกว่าอาจารย์ยาตัวนี้เป็นยานอนหลับนะ
อ๋อมันก็เป็นยาตัวเดียวกันนี่แหละ
<laughs> เป็นยาตัวเดียวกันใช่ครับนะฮะ
อ๋อ การใช้ไปนานๆมันมีผลข้างเคียงไหมครับยานอนหลับเนี่ยครับ
ผลข้างเคียงที่สำคัญของยานอนหลับเลยเนี่ยครับก็คือ อันดับแรกก็คือฤทธิ์ง่วงนอน
อา
กับฤทธิ์เรียกว่ารบกวนการตัดสินใจของเรา
อือฮึ
เพราะว่ายานอนหลับเองเนี่ยครับยาบางตัวเนี่ยออกฤทธิ์สามวันนะฮะ
โอ้โฮสามวันเลยเหรอครับ
กินเข้าไปหนึ่งเม็ดเนี่ยกินหนึ่งคืนเนี่ยออกฤทธิ์อีกสามวันกว่ายาจะถูกกำจัดออกจากร่างกายทั้งหมด
ฟังดูคุ้มมากเลยอาจารย์ <laughs>
<laughs> คุ้ม <laughs> แต่กลายว่ามันมันไม่ได้ออกฤทธิ์ดีขนาดนั้นแต่มันอยู่ในร่างกาย
อ๋อครับ
นะฮะแต่ขณะที่ยาบางตัวอยู่แค่สองชั่วโมงก็หมดฤทธิ์แล้วเพราะฉะนั้นครับโดยทั่วไปเนี่ยการเกิดผลกระทบของการรับประทานยานอนหลับ
ๆครับ
สิ่งแรกที่มันจะเห็นก็คือมันต้องขึ้นกับว่ายาที่เรากำลังรับประทานอยู่เนี่ยออกฤทธิ์นานแค่ไหน โดยทั่วไปครับยาที่เราใช้กันอยู่ในทางปฏิบัติเนี่ยจะออกฤทธิ์ได้ประมาณแปดถึงสิบสองชั่วโมงอันนี้คือคือสิ่งที่คุณหมอมักจะเลือกใช้
อือฮึ
นะเพราะว่าสมมุตินึกภาพเรานอนสักสี่ทุ่ม
ครับ
นะตื่นสักหกโมง
อือฮึแปดชั่วโมง
ก็ ระยะเวลาออกฤทธิ์กำลังดีแต่ถ้าเกิดเทียบกันกับยาบางตัวที่เลือกใช้แล้วออกฤทธิ์ยาวๆเช่นยี่สิบสี่ชั่วโมงสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยแปลว่าระหว่างวันที่เรากำลังทำงานอยู่ก็จะได้รับผลกระทบ
ครับ อือฮึ อ๋อ
ของยาด้วยนะถึงแม้จะไม่ไม่ได้มากจนกระทั่งแบบทำให้เราง่วงนอนตลอดทั้งวันแต่ก็อาจจะทำให้การทำงานของเราแย่ลง
อือฮึ อืมการตัดสินใจก็อาจจะช้าลง่ใช่ไหมครับ
ใช โดยเฉพาะเรื่องอุบัติเหตุจากการขับรถขับราต่างๆที่อาจจะยังคงเป็นประเด็นอยู่
ยานอนหลับมันก็ทำให้นอนหลับอะนะครับอาจารย์แล้วมันก็จะช่วยแต่บางทีเราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยอยู่นาน
ครับ
มันมันพอใช้ไปนานๆแล้วมันจะมีผลเสียไหมครับอาจารย์
ถ้าเกิดใช้นานๆเนี่ยครับโดยปกตินี่เป็นเป็นเรียกว่าเป็นลักษณะเฉพาะของยานอนหลับเลยนะครับ กับยาคลายเครียดก็คือเมื่อเรารับประทานยาติดต่อไปสักระยะเวลาหนึ่งอาจจะสักหนึ่งหรือสองสัปดาห์
อืม
แต่ในบางคนอาจจะเป็นเดือนอันนี้อันนี้แล้วแต่แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นครับก็คือกลายเป็นว่าเราจะเกิดภาวะที่เราเรียกว่าดื้อยา
ครับ ดื้อยา
ใช่ครับคือแปลว่าเราจะกินยาในขนาดเท่าเดิมแต่กลายเป็นว่าประสิทธิภาพมันลดลง
ครับ
เช่นสมมตินะอาจารย์เต้เกิดกินยาอยู่หนึ่งเม็ด
อืม ครับ
นะครับกินมาสักสองอาทิตย์ละ
อืม
ก่อนหน้านี้กินมาหลับดี
อืม
นะแต่พอสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ผ่านไปยังกินยาเหมือนเดิมเราพบว่าอาจจะทำให้เรานอนได้
อืม
ไม่ไม่ดีเท่าเดิม
อืม
นะครับหรือประสิทธิภาพลดลงอันนั้นคือเป็นอาการระยะยาวอันที่หนึ่งที่เราเจอได้นะครับเราเรียกว่าการดื้อยา
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
กับอีกอันหนึ่งที่เราเจอได้ก็คือยาพวกนี้เวลาใช้นานๆหรือว่าใช้เข้าไปแล้วเนี่ยครับ มันจะทำให้เกิดกระบวนการติดยา
ติดยา
ติดยานะครับติดก็คือติดเลยครับติดแปลว่าเราไม่สามารถจะหยุดใช้ยาได้
อืม
ถ้าอาจารย์หยุดใช้ยานอนหลับเมื่อไหร่อาจารย์จะเกิดอาการถอน
อือฮึ
อาการถอนที่เกิดขึ้นก็คือตรงข้ามกับฤทธิ์ของยาพอหยุดยาปั๊บอาจารย์ก็จะเกิดอาการ นอนไม่หลับเกิดขึ้น
อ๋อ
แล้วก็เวลาพูดถึงการติดยาพอฟังเสร็จปั๊บท่านผู้ฟังหลายท่านบางคนกลัวเลยฮะ
<chuckles>
ฟังรายการจบเลิกกินยาเลย
ถอน
อันนี้ไม่ได้นะครับต้องต้องเน้นย้ำนะ
<laughs> เหรอครับ
เพราะว่าถ้าเกิดท่านกินยานอนหลับมาเป็นเวลาระยะเวลาหนึ่ง การจะหยุดยาห้ามหยุดทันที
อ้าว
ไม่งั้นจะเกิดอาการถอน
เหรอครับ
ยานอนหลับแล้วจะยิ่งมีอาการรุนแรง
อ๋อ หักดิบไม่ได้เลย
หักดิบไม่ได้นะนี่ต้องย้ำเลยนะ เพราะหักดิบของยานอนหลับเนี่ยสามารถทำให้เกิดอาการชัก
อืม
ได้นะครับ ซึ่งรุนแรง
เวลาที่เรารับประทานยาบางชนิดเป็นระยะเวลานาน ๆ เนี่ย มันอาจจะมีผล
ครับ
เช่น อาจจะมีผลต่อตับ ต่อไต อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ยานอนหลับเนี่ยมันมีผลแบบนั้นไหมครับ?
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอครับ
อันนี้ดีครับ
อ้าว เหรอครับ
อ่า เพราะว่ายาจะไม่ทำให้ตับแย่
อืม
ยาไม่ทำให้ไตแย่ เวลาพูดถึงประเด็นนี้สิ่งหนึ่งที่ท่านผู้ฟังมักจะเข้าใจผิด
อืม
ก็คือยาเนี่ยถูกทำลายออกจากร่างกาย
ครับ
โดยใช้ตับ โดยใช้เอนไซม์ที่ตับ
อืม
การใช้เอนไซม์ที่ตับไม่ได้แปลว่าทำให้ตับแย่
อือฮึ
นะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดตอบในภาพรวมก่อนก็คือว่ายากลุ่มนี้ที่เป็นยานอนหลับเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใช้ตับเป็นการทำลายทิ้ง
อืม
นะ และยาไม่ได้มีฤทธิ์หรือไม่ได้มีผลที่จะทำให้เกิดตับอักเสบหรือไตวายเกิดขึ้นครับ
ครับ เวลาที่บอกว่าติดยานะครับเป็นเพราะว่าติดกับผลของมันที่ทำให้นอนหลับ
ครับ ครับ
หรือว่าติดเพราะว่ามันเป็นยาเสพติดโดยตัวมันเอง
อืมจริงๆแล้วเนี่ยด้วยด้วยชื่อยาที่เมื่อกี้เราคุยว่าเป็นยากลุ่มนี้เป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับโดยฤทธิ์ของยาเองมันทำให้เกิดกระบวนการติดนะครับด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับนั้นโดยทั่วไปถ้าถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆก็ยานอนหลับอาจจะเหมือนกับบุหรี่
อืม อืม
อาจจะเหมือนกับเหล้าที่ถือเป็นยาเสพติดเหมือนกันนะครับ
อือฮึ
รับประทานแล้วแม้แต่ครั้งเดียวก็อาจจะทำให้เกิดการติดได้
อย่างนี้ถ้าเผื่อบอกว่าดื้อยาเม็ดเดียวมันเอาไม่อยู่
ครับ
อย่างงี้ผมก็เพิ่มเป็น สอง เม็ดของผมเองเลยได้ไหมครับ
<laughs>
ควรไหมครับ?
จริงๆในทางการแพทย์เราก็ทำครับ
อ้อ เหรอครับ
ใช่เพราะถ้าเกิดสมมติอาจารย์ไปหาหมอแล้วก็ก็แจ้งแพทย์ว่าเนี่ยกินยาอยู่นะแต่อาการก็ยังแบบรู้สึกเหมือนมันเพิ่มขึ้น
อือฮึ
นะคุณหมอก็จะรู้แล้วอันนี้คือสิ่งที่อาจจะเป็นจุดที่บอกว่ามีอาการดื้อยาเกิดขึ้น
อือฮึ
โดยทั่วไปในทางการแพทย์เราก็เพิ่มยาครับ
ครับ
นะแต่นั่นคืออยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์
มีวิธีในการที่จะปรับยังไง ก็ในเมื่อเราติดสิ่งนี้ไปแล้วถ้าเราไม่ได้มัน
อือฮึ
มันก็คงจะนอนไม่หลับหรือกระวนกระวายครับอาจารย์
ครับ <laughs> วิธีทางการแพทย์ที่เราทำกันก็คืออันดับแรกถ้าเกิดว่ายาที่คนไข้ทานอยู่แล้วเนี่ยเป็นตัวที่ออกฤทธิ์ได้ค่อนข้างยาว
อืม
นะครับเราก็จะอาศัยหลักการคือค่อยๆลดขนาดยาลงเช่นทีละสัก
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในระยะเวลาอาจจะสองสัปดาห์สามสัปดาห์แต่นี้ต้องต้องย้ำนะครับว่าแล้วแต่กรณีของคนไข้แต่ละรายแล้วแต่ยาแต่ละตัวแล้วแต่โรคของท่านด้วยนะครับส่วนกรณีที่สองก็คือถ้าเกิดยาตัวนั้นเกิดแบบดูแล้วไม่สามารถที่จะค่อยๆลดขนาดยาเหมือนในกรณีแรกได้
อืม ครับ อืม
คุณหมออาจจะใช้วิธีคือใช้ยาตัวอื่นที่ออกฤทธิ์คล้ายๆกันแต่ออกฤทธิ์ยาวๆนะเข้าไปให้คนไข้กินรวมด้วย
อืม อือฮึ อือฮึ ครับ
ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆลดขนาดยาตัวแรกที่เป็นยาที่เราต้องการหยุดเนี่ยออก
อือฮึ อย่างงี้เราไม่ไปติดยาตัวที่ สอง เหรอครับอาจารย์
เอายาตัวที่สองเราต้องมั่นใจว่าไม่ติดสิฮะอาจารย์
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหมครับเราต้องมั่นใจว่ายาตัวที่สองคือยาที่มีโอกาสทำให้เกิดการเสพติดน้อยเราถึงจะใช้ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ในการรักษา
อ๋อ อาจารย์บอลครับ การกินยาตามคำสั่งแพทย์นะครับ แต่ไม่ใช่คำสั่งแพทย์สำหรับเราอะครับ บังเอิญว่าแฟนเราสมมติว่าเขามีปัญหานอนไม่หลับ
อ่าครับ
ก็ ก็มีคำสั่งแพทย์มาให้แฟนเรากินแล้วก็แฟนก็นอนหลับดี
อ่า แต่ไม่ได้สั่งเรา
แต่ว่าอย่างนี้เราก็เฮ้ยมันก็ตามคำสั่งแพทย์อย่างนี้แล้วก็มากินได้ไหมมันน่าจะปลอดภัยสำหรับแฟนเรา
ครับ
มันก็น่าจะปลอดภัยสำหรับเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นประเด็นผมผมใช้คำว่าเป็นประเด็นการยืมยา
ยืมยา
ยืมยาคนอื่นมากินหน่อยนะพอเราใช้คำว่าบางทีเนี่ยบนหน้าซองยาเราก็จะเห็นข้อบ่งใช้ว่าเป็นยาคลายเครียดเป็นยานอนหลับนะเสร็จแล้วอย่างที่อาจารย์เต้บอกคือเฮ้ยเราก็มีอาการนะเราไปขอชิมหน่อยได้ไหมผมใช้คำว่าขอชิมนะนะขอกินหน่อยละกันเผื่อว่ามันก็จะช่วยได้
<chuckles> อืม <chuckles> ชิม <chuckles> อืม
ต้องถามว่ายาที่เราไปเอามามันช่วยเราไหมนะครับก็ถ้าเราเรามีกลุ่มอาการที่มันเป็นเป้าหมายในการออกฤทธิ์ของยาอยู่แล้วเช่น
อืม อืม
เรานอนไม่หลับเรามีวิตกกังวลการกินยาตรงนั้นก็น่าจะช่วยเรา
อืม อืม
นะแต่ถามว่าช่วยแล้วเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยดีขึ้น เหมือนกับที่แฟนเราดีขึ้นไหม
อืม
ก็ต้องตอบว่าอาจจะไม่เท่ากันเพราะว่าสาเหตุที่อาจารย์เต้เป็นกับสาเหตุที่แฟนเป็นอาจจะเป็นคนละสาเหตุ
อืม
ถึงแม้ว่ายาที่เราใช้อาจจะเป็นตัวเดียวกันหรือหรือผมยกอีกอีกกรณีนึงฮะแฟนอาจารย์เต้ได้ยา เอ มาอาจารย์เต้บอกอาจารย์ก็เป็นเหมือนกันนะอาจารย์เดินไปหาหมอเหมือนกันนะ
อืม
อาการเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะ
ครับ
แต่ได้ยา เอ เหมือนกัน
อืม
เห็นไหมสุดท้ายคือยาอาจจะเหมือนกัน
<chuckles>
แต่สิ่งที่อาจจะต่างกันครับคือขนาดการใช้ยา
อ๋อ
เพราะว่าขนาดที่เราใช้บางอย่างบางคนเนี่ยกินครึ่งเม็ด
อืม
พอละจบ
อืม
แต่บางคนจะต้องกินหนึ่งเม็ดอาจจะต้องกินมากกว่าวันละหนึ่งครั้งโดยสรุปก็คือในเบื้องต้นการการที่เรามองว่าข้อบ่งใช้ของยาของคนข้างเคียงของเราเป็นอาการเป็นสิ่งที่เราน่าจะได้ประโยชน์
อืม
การไปหยิบมารับประทานก็อาจจะช่วยได้ ในทางอาอาการของเราที่เป็นนะครับแต่สิ่งที่เราเดาไม่ได้ก็คือความปลอดภัย
อือฮึ อื
ที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงต้องต้องเรียนต้องเรียนฝากท่านผู้ฟังต้องขอบคุณอาเต้ที่ย้ำประเด็นนี้นะว่ายาใครยามันฮะ
ม
ยาใครยามันนะฮะอย่าอย่าไปแย่งกันมาใช้เดี๋ยวไม่พอ นะ <laughs> ครับ
<chuckles> อาจารย์บอลครับ ถ้าในที่สุดแล้วเนี่ย เราได้ลองทางเลือกอยู่หลายทางแล้ว ในที่สุดมันไม่ช่วยอ่ะ
ครับ
ก็ต้องมาอยู่ที่ยานอนหลับนี่แหละ
ครับ
เราจะใช้ยานอนหลับอย่างไรให้ปลอดภัยอะครับ
ในหลักการของการใช้ยานอนหลับให้ปลอดภัยก็คืออันดับแรกตรงไปตรงมาเลยครับ
อืมฮึ
ใช้ตามที่แพทย์สั่ง
<chuckles> ใช่เลยครับ
<laughs> นะอย่าใช้อะไรนอกเหนือไปจากฉลากยาหรือสิ่งที่แพทย์บอก
อืมฮึ
บางครั้งเนี่ยครับคุณหมอที่ดูแลเราอยู่เนี่ยครับหลังจากที่เขาเห็นปัญหาของเรา คุณหมอจะเป็นคนกำหนดหรือเป็นคนวางแผนว่ายานอนหลับที่คุณหมอกำลังสั่งให้เนี่ยคุณหมอต้องการให้ใช้แค่ระยะสั้นๆหรืออยากให้ใช้ระยะเวลายาวๆนะเพราะฉะนั้นตัวคนไข้เองเนี่ยครับคือคนที่ต้องถามคุณหมอเป็นหลัก
อืม อือฮึ อืม
นะคือคือถ้าเกิดเดินบางบางทีเนี่ยผมเข้าใจว่าบางครั้งเราจะเจอเหตุการณ์ที่บางทีเดินมารับยาที่ห้องยา
ครับ
แล้วเภสัชกรก็จะบอกพวกเราว่าเออยาตัวนี้อย่ากินติดต่อกันนะเพราะเดี๋ยวอาจจะทำให้เกิดอาการข้างเคียงหรือเกิดอาการติดยาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนั้นคือคำแนะนำในภาพรวมๆนะสำหรับโรคที่เฉพาะของแต่ละคนเนี่ยอันนี้ต้องถามแพทย์เพราะแพทย์เป็นผู้สั่งใช้
ครับ อืม อือฮึ ครับ
นะเพราะฉะนั้นอันดับแรกก็คือกินตามที่แพทย์สั่ง
อือฮึ
สองครับเวลาทานยาแล้วเนี่ยอย่าปรับเพิ่มหรือลดขนาดยาเอง
อือฮึ
นะยกเว้นคุณหมอบอกให้ทำได้
<chuckles>
สามครับจะทำยังไงให้ปลอดภัยยาพวกนี้เวลาใช้แล้วคำแนะนำที่เราจะบอกเสมอคือระวังหรือหลีกเลี่ยงการรับประทานยากับแอลกอฮอล์เครื่องดื่มทั้งหลายยาดมยาดองรวมด้วยหมดเลยนะฮะหรือแม้แต่ยาที่มีฤทธิ์กดสมองเหมือนกันถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่ายาตัวนี้มีฤทธิ์กดสมอง
อืม อืม ครับ อือฮึ
วิธีการสังเกตง่ายๆยาตัวไหนเภสัชบอกกินแล้วง่วงนอน
อืม
ตัวนั้นแหละฮะมีฤทธิ์กดสมองเกือบหมดเลย
อืม
นะครับมันเมื่อไหร่ก็ตามเรากินคู่กันเรากินร่วมกันแปลว่าผลข้างเคียงของยาอาจจะเยอะขึ้น
อืม
ได้นะครับและสี่เลยอย่าหยุดยาทันทีหรืออย่าหยุดยาเอง
อ๋อ อือฮึ
นะโดยเฉพาะในช่วงโควิดอย่างนี้นะหลายท่านมาหาแพทย์ไม่ได้ยาจะขาดอันนี้ต้องรีบโทรนะฮะเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าหยุดยาเองโดยที่ไม่มีการปรับลดขนาดยาเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการถอนยาซึ่งอันตรายได้
วันนี้ได้คุยกับอาจารย์บอลได้ข้อมูลเยอะเลย โดยเฉพาะเรื่องของการใช้ยานอนหลับ ถ้าเรารู้ว่าสาเหตุของการนอนไม่หลับคืออะไร ยานอนหลับก็อาจจะเป็นตัวช่วยที่เป็นตัวช่วยชั่วคราว เพื่อจะนำไปสู่การปรับตัวปรับพฤติกรรม และพยายามที่จะเอาสาเหตุนั้นออกไป วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์บอลรองศาสตราจารย์เภสัชกรธนรัตน์สวนเสน่ห์อาจารย์ประจำภาควิชาเภสัชกรรมคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นอย่างมากครับ คุยกับอาจารย์บอลทีไรแล้วสนุกทุกที โอกาสหน้าต้องเชิญอาจารย์บอลกลับมาคุยกันอีกนะฮะ
ยินดีครับ
พบกับ Well-Being สุขภาพดี ชีวิตดี สร้างได้ ทุกวันจันทร์เวลา สิบแปดนาฬิกา ที่ Mahidol Channel Podcast ผ่านช่องทาง Facebook Mahidol Channel YouTube Mahidol Channel Apple Podcast Spotify Anchor Blockdit ดำเนินรายการโดยอาจารย์เต้ระพีบุญเปลื้อง Well-Being สุขภาพดี ชีวิตดี สร้างได้